ดูชื่อ ฉบับ
ตอนนี้อยู่ที่พระราชวังหลวงครับ ตรงนี้พระที่นั่งสุริยาอมรินทร์ ตรงข้ามกับวัดหน้าพระเมรุเลยนะครับ แล้วมีในพงศาวดารนะครับว่ามียิงปืนใหญ่มาโดนพระที่นั่งตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นเหลือซากอยู่ครับเนี่ยตั้งโดดเด่นอยู่ครับซากเนี่ย ตอนนี้เราเดินอยู่ในเขตพระราชวังหลวงนะครับ ในสมัยอยุธยาเป็นราชธานีฮะ ตรงข้ามตรงนั้นเป็นวัดหน้าพระเมรุนะครับ เป็นจุดที่ตามประวัติศาสตร์บอกว่าพม่าตั้งค่ายนะครับยิงปืนใหญ่มาถล่มนะ พระราชวังหลวงของเรา ถ้าเกิดจะมาเนี่ยผมว่านะในราชวัง มาสักประมาณ 4:30 นนะโดยประมาณนะ 4 โมงถึง 4:30 นอ่ะ คือไม่เย็นมากนะครับแล้วแดดมันจะ แดดล่มนะ เดินดูได้สบายเลยครับเพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะครับ กว้างมากถ้าเกิดว่ามาตอนกลางวันเนี่ยโอ้ร้อน ด้านนอกนั้นเป็นถนนนะฮะแล้วก็จะมี แม่น้ำนะครับแม่น้ำลพบุรีนะ ส่วนตรงนู้นนะครับเป็น วัดหน้าพระเมรุนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้แหละครับที่พม่าตั้งค่ายครับแล้วยิงถล่มเข้ามานะฮะ ตรงนี้เป็นพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์นะฮะ ที่ตามพงศาวดารเขียนไว้นะครับว่า พม่าครับยิงปืนใหญ่มาถูกพระที่นั่งตรงนี้ครับ
พังทลายลงมา
หักพังทลายลงมาด้วยนะเขียนอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
เดินชมกันได้ครับเดินชมกันได้มาเย็นๆหน่อยผมว่านะสัก 4:30 นอ่ะ 4 โมงเย็น 4:30 นไปนะครับแดดมันจะล่มดี
ไปดู
เดี๋ยวไปดูกำแพงเมืองนะที่ยังหลงเหลือครับที่จะอยู่ตรงข้ามกับวัดยานเสนนะ เหลือซากอยู่กระจึงหนึ่งครับ แต่ท่านอาจจะเคยเห็นนะเวลามาเดินทางมาท่องเที่ยววัดหน้าพระเมรุแล้วขับผ่านมานะครับ
ถ้าสังเกตดีๆ
มันจะเห็นอยู่ข้างๆถนนแหละนะครับ บางทีเราอาจจะเอ๊ะซากอะไรนะครับมันคือซากกำแพงเมืองที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ถ้าเกิดมาตอนกลางวันเนี่ยคิดสภาพไม่ออกเลยวันนี้ โคตรร้อนจริงๆประเทศไทย
ตอนเย็นยังร้อนอยู่
ตอนเย็นก็ยังร้อนๆ เดือนเมษตอนนี้เดือนพฤษภาคมเนาะโอ้โหสุดยอด ตอนเย็นๆนะครับก็จะมี การวิ่งออกกำลังกายนะครับของ ผู้คนนะแล้วก็รวมถึงมีเล่นเครื่องร่อนด้วยนะเดี๋ยวมาเล่นเครื่องร่อนนะฮะ บรรยากาศก็ดีนะมันแดดร่มดีแล้วก็เดินชม วิวชมอะไรไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากวิ่ง เดินออกกำลังกายก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่ากว้างมากครับเดินนะครับเดินอ้อมไปเนี่ยยาวไปจนถึง วัดพระศรีสันเพชรนะฮะจนถึงวิหารมงคลบพิตรอ่ะ กว้างมากครับ เดินเฉยๆก็ได้เหงื่อมันครับ ทีนี้เราจะไปดูกำแพงเมืองฮะซากกำแพงเมืองที่ยังหลงเหลืออยู่นะ จะไปตามถนนเส้นนี้ครับเดี๋ยวตรงขึ้นไปครับ คือวัดหน้าพระเมรุจะอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ ให้เราขับรถย้อนมานะฮะ เพื่อไปวัดญาณเสนครับ กำแพงเมืองที่เป็นซากอยู่จะอยู่ที่หน้าวัดญาณเสนครับ นี่ครับด้านหน้านี้คือวัดญาณเสนนะฮะ ตรงข้ามมาถึงแล้วครับก็เป็น นี่ครับเศษซากนะเป็นซากของกำแพงเมืองครับ จะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับเพราะว่าติดถนนเลยฮะ เหลือแค่นี้นะครับที่เห็นเป็นซากอยู่นะ ที่เหลือคงจะอยู่ใต้พื้นดินนะครับจมอยู่นะฮะนี่คือ สภาพที่ เดิมๆเลยนะครับที่ไม่ได้รับการบูรณะเลยนะครับเดิมๆเลย ครับมีเพียงเท่านี้ครับก็ ลงมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันได้นะครับบอกว่าตรงนี้เป็นกำแพงเมืองอยุธยานะครับ ไปอวดเพื่อนๆได้เช่นกันครับ <laughs> นะครับดีบางทีก็ไปวัดที่ดังๆนะมันธรรมดาไปแล้วครับเรามาที่แบบเขาไม่ค่อยคุ้นเคยกันนี่แหละครับ มาถ่ายรูปนะครับว่าเราอยู่ที่กำแพงเมืองนะอยุธยานะ ลองมาชมกันได้ครับก็เป็นซากอิฐธรรมดานั่นแหละครับ